ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับในแมปผีไทยกันมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคเพื่อนเราก็จะมาสามคนนะครับไม่ใช่แขกรับเชิญนะ โอเคนะครับ มาตรวจสอบกันดูว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนเอายังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตกใจ โอ้ย ตกใจหมด ไม่ได้ด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ค้อน อันนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้เว้ย อันนี้ก็ไม่ได้โอเคนะครับ แบบพีเท โอ้ ตกใจเสียงประตูนะครับ โอ้ยเนาะมา ตัวนี้ก็จะเป็นโรงอาหารนะมั้งนะเพราะว่ามันเป็นตัวแบบนี้เป็นโต๊ะยาวนะครับ เฮ้ย มันจะเข้าไปได้ไงอ่ะ เข้าเข้ายังไงครับทุกคน เปิดประตูตรงนี้เหรอเฮ้ย เสียงประตูแม่งโคตรดังวะทุกคน เอาเสียงสจำเลยนะหรอ โอเคครับ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้นะจ้ะ แล้วทุกคนไม่ได้ยินเสียงนะครับก็จับไปห้าก็เปอร์เซ็นต์พอนะครับทุกคนโอเค นะครับ ไม่มีละชั้นต่อไปโอเคนะครับ อืม อะไรเนี่ย โอ้ต้องมีอะไรมางัดออกนะครับทุกคน อืม เอา เฮ้ยบ้านแล้วทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
อะไรพี่
เสพยา
ไม่
เสพยาอยู่นี่
ล่นอ๋อ ไปไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นอยู่เอ้าไปไหนแล้ว เมื่อกี้น่าจะนั่งทำอุปกรณ์นะครับผม โอ้นี้ก็เป็นเสื่อมทำดงธรรมดานะ โอเคนะครับ เหมือนเราเล่นอยู่คนเดียวเลย เพื่อนก็ไม่มีอะไรเลยนะ แฉลงอยู่ไหนวะทุกคน เปิดได้ไหมอ่ะเปิดได้ด้วยโอ้นี่ไงแฉลง มันจะเอาไว้งัดลิฟต์นะครับทุกคน ไปสำรวจดูจอ อ่านี่ก็จะเป็นห้องนี้นะครับ มีไหม เปิดได้ไหมไม่ไม่ได้นะครับ โอเค มันผมเล่นอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> โอเคครับ มา ไม่ได้เล่นนานนะ อาจจะกลัวๆนิดหน่อยนะครับ อืมเปิดเปิดเปิด ครับ ไปไป โอ้มีเทียนอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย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  เฮ้ยวัยรุ่นเป็นไรอะเฮ้ย เป็นอะไร อืมเป็นอะไร กดเลขที่แล้วเข้ามา อืม มีอะไรไหม เฮ้ย เสียงอะไรวะ ฮะ เสียงอะไร เสียงใครร้องไห้ ทุกคนครับ โหล มีใครอยู่ไหม แล้วก็จะเปิดทำไมเยอะแยะ สำรวจห้องดูก่อนนะครับ เก้าอี้เออ เพื่อนไปไหนวะ ทุกคนครับ มันผมเล่นคนเดียวโอ้ยนอ เว้ย อุ้ยจำสเกร์ อืม ตีด้วยด้ามจ่ายเลยเดี๋ยวยิงด้วยด้ามจ่ายเลย เฮ้ยจำสเกร์ทำไมวะยิ่งกลัวอยู่ เป็นบันได ด้านล่างมีอะไรบ้าง เปิดได้ป่ะ เปิดได้ป่ะ โอเคเปิดได้มสี่สาม เหมือนเดียวกัน ห้องก็เหมือนกันหมดเลย สงสัยพี่แกก๊อปวางก๊อปวางอย่างเดียวนะ เออนะครับ เฮ้ยมามา ไม่มีกุญจงกุญแจเลยเอ้าก็ห้องเดียวกันนี่หว่าโอ้ยเนาะ อะไรวะเนี่ย เพื่อนกูอยู่ไหน เฮ้ย ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ เปิดยังไงวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเฮ้ยเสียงกระดูกใครหัก เฮ้ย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  มึงรีบไปไหน ไปไหนละเมื่อกี้เห็นอยู่ ไปไหนแล้ววะ ไปครับไปครับทุกคน ต่อไปมีอะไรไหม หาของก่อนครับ เปิดไม่ได้เนี่ยอันนี้ สำรวจดีๆนะเผื่อเจอกุญแจนะ โอ้ไงจะเดินไกลไปได้ไงวะ เดินเฉยเลยนะ ไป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  กุญแจห้องไหนวะ นี่ก็ห้อง ห้องไหนวะ ปิดได้ไหม ก็เปิดได้ปิดได้ด้วย แจ๋วครับแจ๋ว ตารางมือ โอ้ โอเคก็ปิดไปเลย ไป ก็จะด้านบนนะ อืม ลองไปดู ห้องใต้บันไดนะผมเห็นแว่วๆอยู่นะ นั่นผมเห็นอยู่นะ อ๋อแล้วประตูลิฟต์อยู่ไหนล่ะ อ๋อนั่นเพื่อน โอ้ย อันนั้นเพื่อนครับ โอเคไปครับ เราไปดูห้องใต้บันไดกันครับ เหมือนว่า นี่ครับผมเห็นนะ เอ้ยเปิดได้ด้วย กดดาวว้าวเย่ โว้ โว้ทำไมผมโดนจัมป์สแกร์เยอะเกินไปวะทุกคน เออไปไอ้นี่ ไม่ได้ไม่ได้ครับ ไปไหนต่อครับ เสียงเดินเพื่อน ทางกุหลงกระดางกุหลงกระดางเลย ห้องไหนวะที่เราเปิดไม่ได้วะ ห้องนี้เปล่าวะ ใช่ปะ เปิดไม่ได้ ห้องไหนวะ ไม่ใช่ อืม ผมได้กุญแจสีแดงอ่า key room room key ลองไปดูอ่าห้องหอประชุมเลย นะครับ เปิดได้ไหมอ่ะไม่ได้ไหม ไม่ได้ทุกคนครับ กุญแจของผม ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะ ยังไงวะเนี่ย S S ห้องนี้ก็ไม่ได้ทุกคนครับ ต้องใช้กุญแจ ต้องใช้กุญแจทุกคน ไม่ยังไงโตวะ อืม กุญแจนี้ผมก็เอาแล้วอยู่ ไปดูด้านล่าง อึ๊บอุ้ยดูข้ามไปเลย แล้วก็ไม่มีอะไรอยู่เออน่าจะชั้นล่างนะทุกคนมสามมสี่มห้าไปด้วย ใช่ ลองดูห้องที่เรายังไม่ได้เปิดนะ นี่ ก็ไม่ได้นะทุกคนครับ อืม ก็อะ ไม่ได้นะทุกคน ห้องไหนวะ เฮ้ยเริ่มศูนย์แล้วนะ เริ่มโกรธแล้วนะ ไม่ได้ด้วย ว่าจะแกล้งมึงเท่าไหร่ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวผม ขอหากันนะครับแป๊บนึงนะ โอ้ย ทุกคนครับผมว่าน่าจะห้องนี้นะ ผมเปิดไปดู ไม่ได้เว้ยทุกคน ไหนวะ บ้านไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อืม จริงเหรอวะ ผมเอ้ย หัวใครวะ คุณครับ โอ้ยเมื่อกี้ผมใช้กุญแจนี้ครับสีเหลืองเปิดโอ้ยตายแล้วครับทุกคนมา ไปดูกันต่อนะครับ <sighs> ส่วนจะผ่านมาได้นะครับเมื่อกี้หัวใครหล่นไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ก็คือเปิดยังไงวะ เฮ้ย เสียงใครเดิน เสียงใครเดินวะ เฮ้ย เฮ้ย วัยรุ่น เสียงใครวะ <laughs> วัยรุ่นเป็นอะไรอ่ะ อ้าวแล้วจะออกยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เอาชิบหายแล้วจะออกยังไงวะทุกคนเอา กว่าเฮ้ย โอ้ยเสียงประตู โคตรหวาดกลัวเลย หมดน่าจะหมดแค่นี้ แค่นี้นะ น่าจะไปอันล็อกประตูตรงนั้นนะ อืมน่าจะใช่นะ ประตูครับ เออเว้ย ครับ อ้าวแล้วกูมาทางไหนวะ เออทางนี้ทางนี้ จำไม่ได้เว้ยไงทุกคนครับ มันผมแบกรับภาระอยู่คนเดียวเลย นะ เปิด เว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย วิ เปิดแล้วเปิดแล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหม เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยน่าจะเป็นห้องละครโรงละครเฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไทยไหม Oh my god damn yeah ว้าวกดบันทึกภาพเลย อืมทุกคนครับ ว่ากูโดนอะไรครับ หายเอาหาย อือฮือ เสียงร้องไห้ทั้งผู้ชายและทั้งผู้หญิง แต่แดด เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ อันนี้ไม่มีไปครับเพื่อน ตามมาตามมา ไปไปไปครับทุกคน โอ้ ฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ทุกคน เฮ้ยไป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  ตามมาตามตามมาตามมาเพื่อน รู้สึกว่าผมแบกรับภาระนะ <laughs> ไปครับ โว้ย โดนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย อะไรวะ อืม เฮ้ยมึงอย่าหลอกหลอนกูดิวะโอ้ยเนาะ อะไรที่บอกกลัวแล้ว อะไรโอ้ยต้องมีกุญแจมาปลดล็อกนี่เหรอ มาดูตรงนี้หน่อย มาดูหน่อยละกัน มาดูหน่อยละกันเอ้ย อยู่เฉยๆทางขยะก็ร่วงเอ้ากูจะเก็บกุญแจยังไงนะ กุญแจที่แปบ แต่บอก อะไร ทำไมกูเก็บกุญแจไม่ได้อ่ะ ฮัลโหล กูว่าเกมบั๊กแล้ว กูว่าผมเกมบั๊กแล้ว เก็บหน่อย เก็บไม่ได้ทุกคน ไม่ได้ ก็ล่ะ คุณครับ เพราะว่ามันแปลกๆว่ามันเก็บไม่ได้ทุกคน โอ้ no ทุกคน เซิร์ฟนี้น่าจะบั๊กนะ เนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย โอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนเซิร์ฟก่อนนะครับแป๊บนึงนะ โอเคนะครับผมก็ได้บทสรุปกันแล้วนะครับก็ว่ากุญแจมันหยิบไม่ได้นะครับ เกมก็มาแก้ไขกันด่วนด้วยนะครับโอ้ย เสียดายมากก็ออกไม่ได้เลยนะครับโอ้ นะครับ นี่ครับออกไม่ได้นะครับ เกมต้องมาแก้ไขแล้วนะครับโอเคนะครับก็ สำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเสียดายมาก